สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ DJ KATHY Channel นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมาพักหนึ่งแล้ว เชื่อว่าทุกคนสบายดีกันนะคะ เคที่ก็สบายดีค่ะ เผื่อว่ามีใครอยากจะรู้ สำหรับในวันนี้ เคที่ก็มีหัวข้อที่จะมาคุยให้ฟัง นั่นก็คือก่อนที่เราจะตกลงนะคะแต่งงานกับสามีฝรั่งเนี่ย เราควรจะพูดคุย เราควรจะตกลง เราควรจะปรึกษา เราควรจะเคลียร์อะไรกันบ้างนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ของตัวเคที่เอง แล้วก็ของน้องสาว รวมถึงของเพื่อนบางคน ซึ่งเขาได้เล่าให้กับเคที่ได้ฟังนะคะว่าก่อนแต่งงานกับสามีฝรั่ง ควรจะพูดจะคุยจะเคลียร์อะไรกันบ้าง ขอย้ำให้พูดก่อนที่จะแต่งงานนะคะ อันนี้แนะนำเลย ให้พูดให้คุยให้ตกลงก่อนที่จะแต่งงาน โดยเฉพาะเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ อย่าคิดว่าไม่สำคัญนะคะ จริงๆแล้วมันสำคัญมากๆนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลย เคที่กับสามีนะคะ คือเราคุยกันคบกันจนถึงขั้นเป็นแฟน แล้วก็เรียกว่าตกลงที่จะแต่งงานกันแล้วคบกันแล้วเรียบร้อยเนี่ย เราได้คุยอะไรกันบ้างก่อนที่จะแต่งงาน ก่อนหน้านี้สามีเคที่เขารู้แล้วนะคะ เคที่เคยเล่าให้เขาฟัง เขาก็จะถามอยู่บ่อยๆล่ะ ว่าเคที่คุณเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ เคที่บอกเขานะคะว่าเคที่เป็นหนี้ และต้องการที่จะหาคนมาอยู่ด้วยนะคะ ถ้าได้แต่งงานก็อยากจะให้สามีนี่อยู่ด้วยกันที่เมืองไทย ไม่ต้องการที่จะย้ายตามสามีไปอยู่ที่ต่างประเทศแต่อย่างใด เพราะว่าเคที่ไม่อยากไปอยู่ต่างประเทศ เพราะว่าเคที่มีภาระจะต้องดูแลพ่อแม่แล้วก็จะต้องรับผิดชอบอะไรอีกหลายอย่าง สามีเคที่เขาก็เข้าใจนะคะหนึ่งละคือเคที่ได้คุยกับสามีเรื่องของหนี้สิน แล้วก็สองละคือเคที่ไม่ประสงค์ไม่ต้องการที่จะย้ายตามสามีไปอยู่ต่างประเทศแต่อย่างใด แต่ที่เคที่มานั่งพูดอยู่ที่ออสเตรเลียตอนนี้ เพราะว่าเคที่มาดูงานกับสามีที่ออสเตรเลียนะคะ ซึ่งก็จะตั้งใจจะมาอยู่แค่ 3 เดือน แต่ตอนนี้ก็ 5 เดือนเข้าไปแล้ว เนื่องจากว่าติดโควิด ก็ยังกลับไทยไม่ได้นะคะ ก็คงต้องอยู่ต่อนะคะจนกระทั่งเขาจะอนุญาตให้กลับนั่นแหละค่ะ ทีนี้เคที่ถามว่าเคที่คุยกับสามีไหม คือตัวสามีเคที่เนี่ยเขาพยายามทำความเข้าใจ เขาพยายามถามสิ่งที่เขาไม่รู้นะคะ เขาก็บอกเราว่าตอนนี้คุณเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่นะคะ ให้คุณรวบรวมเอกสารแล้วก็ช่วยอธิบายให้ผมฟังด้วย ว่าคุณเป็นหนี้อยู่ที่ไหนบ้างเท่าไหร่ รวมถึงค่าใช้จ่ายของคุณแต่ละเดือนนะคะ ของพ่อแม่คุณเนี่ย คุณใช้จ่ายแต่ละเดือนเดือนละเท่าไหร่ ให้คุณอธิบายให้ผมฟังด้วย แล้วก็เรื่องของเงินเดือนจากการทำงานของคุณเนี่ย คุณได้ทุกเดือนเนี่ยได้เดือนละเท่าไหร่ เคที่ก็มีหน้าที่อธิบายรายละเอียดต่างๆ ให้กับเขาฟังนะคะ เขาก็พยายามที่จะเข้าใจ นะคะแรกๆก็ดูยากมากเพราะเนื่องจากภาษาที่ก็ไม่ได้เก่งไม่ได้เทพเลยนะคะงูงูปลาปลาค่ะก็จะใช้โทรศัพท์มือถือในการแปลแล้วก็อธิบายให้เขาฟังถ้าเขาไม่เข้าใจเขาก็จะถามทีนี้พอเขาเข้าใจแล้ว เราเคลียร์กันแล้วเขาก็บอกเคธี่ว่า เอาอย่างนี้ พอเราแต่งงานกันเสร็จผมจะ เคลียร์เรื่องหนี้สินให้คุณเอง ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายของทางครอบครัวของทางพ่อแม่ ผมก็จะเป็นคนดูแล นะคะจะจ่ายให้ทุกเดือน นะคะแล้วผมก็อยากจะให้คุณ หยุดเรื่องของการจัดรายการไปก่อน นะคะเพราะว่าเคธี่เป็นนักจัดรายการวิทยุหรือ เรียกสั้นๆว่าดีเจนั่นแหละค่ะเขาบอกว่าอยากจะให้เราหยุดจัดรายการไปก่อนทีนี้ในใจเราคิดว่าอ้าวหยุดจัดรายการแล้ว งานที่เราทำมาทุกเดือน คือทำงานทุกเดือนเราก็จะมีรายได้มีเงินเดือนทุกเดือนนะคะจากการทำงานจากการจัดรายการวิทยุทีนี้เขาจะให้เคธี่หยุดจัดรายการเพราะเขาบอกว่าแต่งงานแล้วเนี่ยผมจะพาคุณไปต่างประเทศไปเยี่ยมแม่ของผมที่ยุโรปที่เยอรมันแล้วก็ไปเที่ยวพาคุณไปเที่ยวด้วย แล้วก็จะ มาที่ออสเตรเลีย อะไรอย่างเงี้ย เคธี่ก็คิดว่าอ้าวแล้วเงินเดือนที่ฉันจะได้ทุกเดือนคือเคธี่เสียดายเพราะว่าทำงานมันก็ได้เงินทุกเดือนนะคะเป็นเงินของตนเองที่ตนเอง ได้จากทำงานได้ใช้เงินตัวเองคือเคธี่เนี่ยมีหน้าที่แบบจ่ายจ่ายจ่ายนะคะให้ให้ให้ไม่ค่อยมีใครได้มาให้พอเขามาให้เราเขายื่นข้อเสนอให้เราเนี่ยเคธี่ดีใจแล้วก็อึ้งไปพักหนึ่งเหมือนกันเขาบอกว่าเหมือนเขาอ่านใจเราออกเขาบอกว่าเรื่องรายได้ของคุณให้คุณบอกผมมานะคะผมจะเป็นคนจ่ายให้คุณทุกเดือน นะคะเท่าที่คุณได้เลยนะคะคุณต้องการแล้วคุณก็บอกผมมานะคะเคธี่ก็แบบว่าฟังแล้วดีใจมาก ดีใจกว่าตอนที่เขาขอแต่งงานด้วยซ้ำตอนนั้นนะคะที่เขาบอกว่าเขาจะนะคะค่าใช้จ่ายของพ่อแม่เขาจะช่วยใช้หนี้แล้วเขายังจะให้เรานะคะในการที่แบบว่าช่วยที่เราเคยได้เงินเดือนนะคะทุกเดือนคือฟังแล้วแบบดีใจมากอะนะคะแบบใจเต้นรัวไม่เป็นจังหวะเลยนะคะตอนนั้นทีเนี้ยนะคะเราก็คิดต่อ ตอนนั้นอะดีใจคือมันเต็มไปด้วยความหวังจริงๆเหมือนเรากำลังหา เรากำลังจะจมน้ำแต่ว่ามีคนมาดึงฉุดมือนะคะช่วยเราไว้อย่างเงี้ยเราดีใจเต็มไปด้วยความหวังนะคะแต่ ยังไม่ 100% เพราะว่าตอนนั้นเรา plan เรื่องของการแต่งงานแล้วเราก็ยังไม่ได้แต่งงานนะคะเขาก็เพียงแต่พูดว่าแต่งงานแล้วผมอยากจะให้คุณหยุดจัดรายการผมจะพาคุณมาต่างประเทศไปเยี่ยมแม่ นะคะแล้วก็ส่วนค่าใช้จ่ายผมเคยให้พ่อแม่คุณยังไงผมก็จะจ่ายให้ทุกเดือนแบบนั้นทุกวันที่3เนี่ยนะคะเขาจะโอนเงินมาให้เคธี่มันจะเรียกว่าเป็นเงินเดือนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะเป็นเงินที่เคธี่จะได้ทุกเดือนจากการทำงานของตนเองแล้วพอเคธี่แต่งงานกับเขามาเนี่ย มาอยู่กับเขาใช่ไหมคะก็ไม่ได้ไปจัดรายการแล้วเขาก็จะให้ไม่รู้ว่าจะเรียกเป็นเงินเดือนหรือว่าอะไรแล้วก็ให้ทาง พ่อกับแม่เคที่เป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันด้วยนั่นเองนะคะ ทีนี้นั่นก็คือเรื่องของ หนี้สินเรื่องของงานก็จบไป คือเรามีความรู้สึกว่าเราต้องคุยก่อนนะคะ คุยกับเขาให้มันชัดเจน ให้มันเคลียร์ ให้มันตรงประเด็นนะคะฝรั่งส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะให้เราพูดตรงๆละค่ะ เราอยากได้อะไรแล้วก็บอกเขาไปตรงๆ เขาถามอะไรเราก็บอกแบบตรงๆไปเลย อย่าไปโกหกเขานะคะ จริงๆแล้วทั้งไทยทั้งฝรั่งเนี่ย ก็ไม่มีใครอยากมาเสียเวลานั่งฟังเรื่องโกหกของใครหรอกนะคะ เคที่คิดว่าแบบนั้นนะคะ แล้วยิ่งฝรั่งเนี่ยเขาอยากจะให้เราพูดตรงๆ เราอยากได้ เราก็ อธิบาย เราก็บอกเขา ลองคุยดูก่อนนะคะ คือคุณคบกันไปสักพักหนึ่ง คุณก็จะรู้กันไปเองว่า สามีของเราแฟนของเราเนี่ย นะเขาคุยแล้วพอจะได้ไหม หรือบางคนเนี่ย นะคะ อย่างเคที่อยู่เมืองไทยตลอดไม่ได้มาอยู่ต่างประเทศ แต่อย่างใด จะมาเฉพาะช่วงของ holiday หรือว่าบินมากับสามีเพื่อมาดูงานอะไรอย่างนี้นะคะ หรือไปเยี่ยมญาติที่เยอรมันอย่างเงี้ย แต่ว่าคือชีวิตประจำวันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเคที่จะอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ไม่ได้มาอยู่ที่ต่างประเทศแต่อย่างใด ก็อาจจะไปต่างกับหลายๆคนแตกต่างกัน บางคนเนี่ยนะคะ แต่งงานกันแล้วก็จะต้องย้ายตามสามีไปอยู่ต่างประเทศ นั่นยิ่งหนักนะคะ ถ้ายิ่งคุณไม่มีการพูดคุยกันก่อนที่คุณจะแต่งงานแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ต่างประเทศ เพราะว่าคุณไปอยู่ปุ๊บ คุณยังไม่มีงานทำภาษาคุณยังไม่เก่ง งานยังหาไม่ได้ ขับรถก็ไม่ได้ นะคะ แล้วเงินก็ไม่มีใช้เป็นของตนเอง จะขอเขาแต่ละที ก็เราก็เกรงใจก็ไม่กล้า ทีนี้บางคนมีภาระหน้าที่ มีลูกมีเต้าจะต้องส่งเงินมาเป็นค่าเลี้ยงดูให้พ่อแม่เลี้ยงดูให้ก่อนอะไรเงี้ย ตัวเองก็ย้ายไปอยู่กับสามี จะขอเขาส่งเงินกลับบ้านเนี่ย นะคะ ก็ไม่กล้า ฉะนั้นทำไมเคที่ถึงแนะนำว่าให้คุณพูดก่อน ว่าเรื่องของภาระหน้าที่เรื่องของการส่งเงินกลับบ้านให้พ่อให้แม่ให้ลูกค่าเลี้ยงดูเนี่ย พูดก่อนนะคะ แนะนำเลย ได้ไม่ได้อย่างไร ค่อยหาวิธีแก้ไขหาทางออกเอาอีกทีนะคะ แต่ว่าย้ำขอให้พูดก่อน เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่พูดก่อนแล้วคุณมาพูดทีหลัง มันจะมีปัญหาแล้วมันจะยากนะคะ ส่วนใหญ่ที่ได้ยินมาคุยทีหลัง เอ้าทำไมตอนนั้นคุณไม่บอกผม ว่าคุณจะต้องส่งเงินกลับบ้านด้วย จะต้องนู่นนี่นั่น จะต้องจ่ายค่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย พอมาอยู่ที่ต่างประเทศแล้ว เราจะกลับไปบ้านมันยากแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรใหม่มาก สังคมก็ใหม่ เพื่อนเราก็ยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แถมยังไม่มีเงินส่งกลับบ้าน ฉะนั้นเพราะอะไรคิดที่ถึงว่า ให้คุณได้คุยให้ตกลงกันก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน มาถึงที่นี่แล้ว เขาจะให้เราออกไปหางานทำช่วยกันทำงาน หรือเขาจะให้เราอยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องทำงานแต่ว่า ให้แบบคอยทำความสะอาดบ้านดูแลบ้านทำกับข้าวเหมือนเป็นแม่บ้านนะคะอย่างเงี้ยหรือ อยากจะให้ไป หางานทำเพราะว่าเขาเองไม่มีเงินให้เราได้ส่งกลับบ้านนะคะมันก็จะเป็นอะไรที่ แตกต่างของแต่ละคนไปของแต่ละคู่ไป ซึ่งฝรั่งแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็ใจดี บางคนก็ใจร้ายบางคนใจดีมีเมตตาบางคนใจกว้างรักครอบครัวเหมือนกับเราเขาก็จะช่วยเราแต่ก็ต้องดูด้วยนะคะเวลาคุยว่าเขามีกำลังพอที่จะช่วยเราหรือเปล่านะคะหรือคุณอาจจะคุยอีกอย่างหนึ่งว่าโอเคถ้าคุณช่วยฉันไม่ได้เนี่ยคุณช่วยไปฝากงานให้ฉันนู่นนี่นั่น นะคะฉันจะเก็บเงินส่งกลับบ้านเองอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่งที่ว่าเขาไม่มีกำลังที่จะให้ เรียกว่าให้แค่บางส่วนแต่ไม่ได้ให้มากมายอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะมีเงินใช้เป็นของตัวเองอยากไปทำงานได้เงินเป็นของตัวเองก็ต้องคุยกับเขาก่อนนะคะก่อนที่จะไปอยู่ต่างประเทศนะคะเพราะว่ามันยากเคสที่เห็นหลายหลายครอบครัวแล้ว นะคะหลายคนแล้วที่เล่าให้เคที่ฟังเพื่อนเหมือนกันนะคะนี่เป็นปัญหาที่แบบ จะว่าเป็นปัญหาโลกแตกไหม ก็ไม่รู้สินะคะแต่ว่าของเคที่อย่างที่บอกว่าเคที่ไม่ได้มาอยู่ต่างประเทศไงเคที่อยู่ที่เมืองไทยฉะนั้นกรณีของเรามันก็จะแตกต่างกันออกไปฝรั่งแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน นะคะคนไทยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันก็จะแตกต่างกันอย่างที่บอกไปนะคะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ของตนเองให้ฟังแต่เพียงเท่านี้หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์อยู่บ้างนะคะชอบไม่ชอบอย่างไรแสดงความคิดเห็นเม้นมานะคะจะได้รู้เจอกันคลิปหน้านะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับ การแต่งงานกับการมีคู่ชีวิตที่ดี มีความสุขมากๆค่ะวันนี้ต้องไปแล้วนะคะสู้ตายค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีค่ะ